ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 26 นะครับ ถึงวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม ต้องถือว่าดาวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวพฤหัสนะครับ ทับลัคน์เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะเรือนการเงินแล้วก็เรือนลาภทับลัคนาอยู่ อันนั้นนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆ โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งได้ย้ายมาโยกหลังชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ไปโยกกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย จึงเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะประสบความสำเร็จหรือจะมีโชคดีต่างๆในเรื่องการเงินหรือโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีกุม วันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่โชคดีในเรื่องของความรักนะครับ ใครที่มองใครอยู่หรืออยากจะสานความสัมพันธ์กับใคร วันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่ดีมาก วันพุธมีโอกาสจะได้เงินได้ทอง จริงๆแล้วทั้งวันอังคารและวันพุธถือเป็นวันที่โชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง วันพฤหัสและศุกร์เป็นวันที่โชคดีในเรื่องของความรักนะครับใครที่คุยกันไม่ค่อยเข้าใจอาจจะมีการพูดคุยกันหรือจอยกันมากยิ่งขึ้น หรือเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ยังโสดสัปดาห์หน้าถือเป็นสัปดาห์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมบอกไว้ก่อนเลยพอมาถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองอีกชาวลัคนาราศีกุมดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอาทิตย์โคจรเป็นลาภะคู่นำโชคนำลาภมาให้อย่างยิ่งคู่นำโชคดีนำเงินทองนำโชคลาภมาให้อย่างยิ่งและดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งไปอยู่ในเรือนลาภะพูดดีโชคลาภก็มีมาพูดไม่ดีโชคลาภก็หดหายคุณเป็นคนเลือกเองนะครับว่าจะพูดดีหรือพูดไม่ดี คำว่าพูดดีตรงนี้พยายามสื่อสารกับคนรอบๆตัวด้วยคำพูดที่ดี นะครับอย่าไปใช้คำพูดที่ เหมือนกับเชิงด่าทอหรือเป็นคำพูดที่กระโชกโคกฮากหรือคำพูดในแง่ลบเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงเพราะว่าดาวพุธ ไปสถิตอยู่กับดาวอาทิตย์และไปอยู่ในเรือนลาภะโบราณเขาบอกว่าพูดดีก็เหมือนกับเป็นสีแก่ปากนั่นแหละพูดมากถึงปากมันจะไม่มีสีแต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีเนี่ยโชคลาภมันก็หดหายเว้ย <laughs> ชาวกุมเข้าใจกันไว้ให้ดีๆนะสัปดาห์หน้าย้ำว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมากกลับมาในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งคนโสดมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจนะครับ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมและยังโสด อาจจะมีคนมาถูกใจคุณ หรือคุณไปพึงพอใจใคร โอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อกันนั้นไม่ยาก ช่วงจังหวะที่ดวงมันเดินดีแบบนี้ ชาวกุมเองก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเสน่ห์ต่อคนรอบข้างด้วย ใครเห็นใครก็อยากที่จะมามีไมตรีด้วย นี่แหละครับ ชาวลัคนาราศีกุมที่ดาวพฤหัสทับลักษณ์อยู่แล้วอาทิตย์ก็ไปโยกหลัง โยกหลังคืออยู่ในเรือนลาภะนะครับของชาวลัคนาราศีกุม สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียว ระวังอย่างเดียว พูดให้มันดีๆ โชคลาภเงินทองจะได้ไหลมาเทมา เข้าใจไหม
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล